เสียงเหล็กเสียดสีกับพื้นปูนดังขึ้นทุกครั้งที่ประตูเหล็กชั้นแล้วชั้นเล่าถูกเปิดออกนักโทษหญิงรุ่นเก่าหลายสิบแคนแอบมองจากช่องลูกกรงบ้างยิ้มเยาะบ้างจ้องด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น หญิงสาวผู้หนึ่งเดินเข้ามาช้าๆสวมชุดนักโทษสีหม่นที่ยังใหม่ อยู่เธอตัวสูงโปร่งผมดำยาวมัดหางม้าต่ำหน้าตาสวยจนดูไม่เข้ากับสถานที่นี้เลยแม้แต่นิดเดียว หน้าแบบนี้เหรอคนฆ่าคนใครบางคนพึมพำ หรือเป็นเด็กเส้นโดนโยนเข้ามาเล่นๆอีกเสียงกระซิบตามหลัง ชื่อของเธอคือลิเลียนหรือที่คนเรียกสั้นๆว่าลินอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีแต่กลับมีแววตาที่นิ่งลึกเกินวัยไม่มีแววตกใจไม่มีแม้แต่คำแก้ตัวให้ใครฟังเธอเพียงเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปเงียบๆไม่สบตาใครไม่ขู่ไม่เกรี้ยวกราดแค่เงียบจนน่ากลัว ห้องขังรวม เอ เจ็ด กับดักของหมาป่าในร่างผู้หญิง ภายในห้องขังรวมนักโทษหญิงราวสิบกว่าคนกำลังนั่งปั้นหน้าอ่านหนังสือบ้างเล่นไพ่บ้างเสียงหัวเราะเจือความกระด้างบาดหู ลินถูกผลักเข้าไปเธอหันมองรอบห้องเล็กน้อยก่อนเลือกมุม นั่งที่ติดผนังท่าทางสงบของเธอทำให้ทุกคนเริ่มกระซิบกัน แม่คุณเอ๋ยนางฟ้าหลงนรกชัดๆคิดว่าเธอจะอยู่รอดกี่วัน ไม่ถึงสิบนาทีหลังจากนั้นผู้หญิงร่างใหญ่ชื่อเบนน่าหนึ่งในคนของแก๊งกากีเลือดก็เดินมาหาเธอยิ้มเย็นๆพร้อมคำพูดสั้นๆที่นี่มีค่าเช่าที่นั่งจ้าน้องต้องจ่ายทุกคืน ลินเงยหน้าขึ้นมองเพียงแวบเดียวก่อนจะตอบเสียงเรียบถ้ามันมีเจ้าของจริงฉันจะจ่ายให้เจ้าของ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้กับแก๊งเบนน่ามานาน เบนน่าตีสีหน้าแข็งทันทีกำหมัดแน่นแต่ยังไม่กล้าลงมือสายตาของลินนั้นไม่ใช่แค่กล้าหาญมันนิ่งเหมือนน้ำแข็งและเย็นกว่ามีด ศาลในคราบผู้คุมการตัดสินจากอำนาจที่ไม่ยุติธรรม คืนวันต่อมาลินถูกเรียกตัวไปพบหัวหน้าคุกมาเรนหญิงวัยกลางคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดและมีอิทธิพลเถื่อนที่สุดในระบบเรือนจำลิเลียนโจนมาเรนพูดพร้อมเปิดแฟ้มประวัติของเธออดีตครูพิเศษด้านการต่อสู้ให้ทหารแต่เธอถูกฟ้องข้อหาทำร้ายลูกชายของรัฐมนตรีที่ทรงอิทธิพล ฉันปกป้องเด็กผู้หญิงที่เขาจะล่วงละเมิดลินพูดเรียบๆมาเรนหัวเราะเสียงต่ำโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนดีหรอก เธอจะอยู่รอดในคุกนี้ได้ถ้ารู้จักก้มหัวให้ถูกคน ลินไม่ตอบแค่ยืนนิ่งก่อนเดินออกไปด้วยท่าทีเยือกเย็น สัญญาณของการปะทะเงาที่ขยับในความเงียบ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันลินก็เห็นเด็กหญิงตัวเล็กชื่อยูมิเดินสะดุดกลับเข้าห้องนอนกลางดึก ร่างกายฟกช้ำเสียงสะอื้นพยายามเก็บไว้ใต้ผ้าห่มเก่าๆยูมิเป็นนักโทษคดีลักทรัพย์วัยสิบหกปีถูกจับเพราะขโมยอาหารเลี้ยงน้องสาวที่กำลังหิวตายไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติไม่มีใครช่วยเธอแม้แต่น้อย ในคุกอ่อนแอแปลว่าเหยื่อ ลินเดินเข้าไปนั่งข้างๆยูมิในความมืดเขาทำอะไรเธอ ยูมิเงยหน้ามองเธอน้ำตาไหลเงียบพวกนั้นบอกให้ฉันยอมไม่งั้นจะโยนฉันให้หัวหน้าคุกซ้อมเล่น ลินลูบหัวเด็กสาวเบาๆไม่พูดอะไรทว่าในใจของเธอกำลังเต้นหนักเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีในคืนนั้น เองลินไม่ได้นอนแม้แต่วินาทีเดียวเธอนั่งพิงผนังมองออกไปยังลูกกรงที่ไร้ซึ่งแสงจันทร์สายลมที่พัดผ่านอาซี่เหล็กนั้นเหมือนเสียงร้องจากวิญญาณของผู้ถูกลืมทุกลมหายใจของเธอเย็นชาแต่แน่วแน่ดวงตาที่เหมือนน้ำทะเลลึกนิ่งสนิททว่าด้านในปั่นป่วนราวพายุคลั่ง เช้าถัดมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับยูมิก็กลายเป็นเรื่องเล็กในสายตาเจ้าหน้าที่ไม่มีใครสอบถามไม่มีใครใส่ใจเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดาของคุกแห่งนี้อ่อนแอก็ต้องยอมคือกฎที่ไม่มีใครบอกแต่ทุกคนรู้ ลินเดินผ่านมาเรนในโรงอาหารขณะที่อีกฝ่ายนั่งกินอาหารเช้าอย่างหรูหราบนโต๊ะแยกจากนักโทษทุกคนด้านหลังของเธอมีลูกน้องสองคนยืนประกบขวดยาพริกไทยแขวนอยู่บนเข็มขัดพร้อมสำหรับใช้ลงโทษใครก็ตามที่แหกกฎแม้จะไม่ได้ทำผิดจริงก็ตาม นั่งกับพวกตำตมแล้วชอบไหมครูสาวมาเรนพูดโดยไม่มองหน้า ลินไม่ตอบเธอเพียงวางช้อนลงอย่างเงียบเชียบและเดินผ่านไปโดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย การไม่โต้ตอบของเธอทำให้ทั้งคุกเริ่มหวาดระแวงคนที่เคยเยาะเย้ยเริ่มเงียบคนที่เคยคิดจะลองดีเริ่มลังเลลินไม่ได้ทำอะไรเลยและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เธอน่ากลัวที่สุด คืนถัดมาพวกของเบนน่าพยายามจะเข้ามาเล่นงานยูมิอีกครั้งคราวนี้ มีพวกเพิ่มเข้ามาสามคนล้อมเตียงของเด็กสาวไว้ลินลุกขึ้นก่อนที่ใครจะทันก้าวถึง เธอไม่พูดอะไรไม่แม้แต่จะขู่เพียงแค่เดินเข้ามาและจ้องหน้าเบนน่า ถอยไปนางครูโลกสวยเบนน่าพูดแล้วผลักหน้าอกเธอแรงๆไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นลินแค่ขยับหมัดเบาๆไปข้างแก้มเบนน่าแล้วทุกอย่างก็เงียบกริบ เบนน่าร่วงลงไปนอนกับพื้นโดยไม่มีเสียงร้องราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางหัวเสียงกระดูกกรามแตกหักเบาๆดังแว่วตามมา ทั้งห้องขังเหมือนหยุดหายใจทุกคนจ้องไปที่หญิงสาวผมดำที่ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบด้วยท่วงท่าที่ไม่มีความเกรี้ยวกราดไม่มีอารมณ์เธอแค่ปกป้อง ยูมิจะไม่โดนใครแตะต้องอีกเสียงของลินดังในห้องขังราวกับเสียงศาสดาเอ่ยคำสอน หลังจากคืนนั้นลินกลายเป็นที่รู้จักในชื่อใหม่ ราชินีเงียบไม่มีใครกล้าท้าทายไม่มีใครกล้าแตะต้องยูมิหรือใครที่ลินมองว่าอ่อนแอเธอไม่ต้องพูดซ้ำไม่ต้องตีหน้าเข้มหรือแสดงพลังเกินตัวหมัดเดียวพอ ข่าวเรื่องเบนน่าถูกต่อยสลบด้วยหมัดเดียวแพร่กระจายไปทั่วเรือนจำรวดเร็วเหมือนไฟลามในป่าร้างแม้แต่เจ้าหน้าที่บางคนยังแอบส่งสายตาหวาดหวั่นให้เธอจากมุมลึกของห้องควบคุม มาเรนรู้เรื่องในวันถัดมาเธอเรียกลินไปพบในห้องทำงานอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีการเสียดสี เพียงประโยคเดียวที่เปล่งจากริมฝีปากของเธอคือเธอคิดว่าเธอจะรอดจากฉันได้นานแค่ไหน ลินเงยหน้าขึ้นช้าๆจ้องตาเจ้าของคุกผู้โหดเหี้ยมแล้วพูดเพียงคำเดียว นานพอที่ฉันจะทำให้เด็กพวกนี้ไม่ต้องกลัวอะไรอีก ความเงียบปกคลุมห้องนั้นนานนับนาทีก่อนที่มาเรนจะตวัดแฟ้มบนโต๊ะทิ้งลงพื้นด้วยความโมโหแล้วสั่งให้ลูกน้องพาเธอกลับขัง แต่นั่นไม่ใช่จุดจบมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงเงาของระบบอำนาจที่บิดเบี้ยวกำลังถูกปลุกให้สะเทือนด้วยหมัดเดียว หลังจากเหตุการณ์หมัดเดียวของลินเบนน่าถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลของเรือนจำขากลับเธอต้องใช้ผ้าพันกรามและนั่งรถเข็นทั้งที่เคยเป็นพยาราชินีผู้ย่ำยีคนอื่นมาก่อนไม่มีใครกล่าวอะไรกับเธอไม่มีใครมองตาทุกคนกลัวและเริ่มเข้าใจแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ปกครองที่แท้จริงในกำแพงนี้ ลินไม่ได้แสดงความดีใจหรือโอ้อวดใดๆเธอยังคงทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันซักผ้ากวาดพื้นล้างห้องน้ำ และฝึกยูมิในยามดึก หมัดนี้อย่าปล่อยจากใจแค่ใจสั่นกำปั้นก็ไร้ความหมาย เธอกระซิบกับยูมิในคืนนั้นขณะที่เด็กสาวเหงื่อโชกจากการฝึกหมัดช้าๆซ้ำๆในห้องน้ำเก่าๆด้านหลัง ยูมิเริ่มเปลี่ยนแปลงดวงตาที่เคยหวาดกลัวเริ่มนิ่งขึ้นท่าทางที่เคยลังเลเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเธอไม่ใช่เด็กหญิงที่โดนผลักแล้วร้องไห้อีกต่อไปเพราะมีคนหนึ่งที่เชื่อในเธอและเธอเองก็เริ่มเชื่อในตัวเอง แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นที่ชื่นชมสำหรับทุกคนโดยเฉพาะกับมาเรน มาเรนเริ่มสังเกตว่ากฎเกณฑ์ที่เธอเคยปกครองไว้เริ่มหลุดรั่วการสั่งลงโทษไม่เป็นผลอีกต่อไปนักโทษเริ่มรวมกลุ่มกันมากขึ้นมีความกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นแม้จะยังไม่เปิดหน้าแต่ก็ชัดเจนว่ามีการต่อต้านเงียบๆที่แพร่ไปทั่ว ในห้องประชุมลับกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเรนทุบโต๊ะเสียงดัง ถ้าเราปล่อยให้นางนั่นอยู่แบบนี้อีกไม่นานที่นี่ก็จะกลายเป็นสวนสนุกเด็กดี เจ้าหน้าที่บางคนเงียบบางคนหลบตาแม้แต่พวกเขาเองก็เริ่มเกรงลิน งั้นเราก็จัดฉากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยจับผิดเธอสักอย่างใส่ความก็ได้ส่งเธอไปขังเดี่ยวซะ มาเรนยิ้มมุมปาก ห้องขังเดี่ยวจะกลายเป็นโลงของเธอเอง แต่ลินก็รู้ตัวเธอสัมผัสได้จากสายตาที่จับจ้องพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่เริ่มแปลกไปและกลิ่นของกับดักที่เข้ามาใกล้ ในคืนนั้นเองขณะลินเดินกลับจากห้องน้ำพร้อมยูมิก็มีเจ้าหน้าที่สองคนเข้ามาแสดงหมายค้นในตัวเธอพวกเขาบังเอิญ พบมีดปลายแหลมซ่อนอยู่ใต้เสื้อของลินทั้งที่ลินไม่เคยพกอะไรเช่นนั้น พาไปขังเดี่ยวเสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ดังลั่น ยูมิร้องไห้พยายามจะเข้าไปขวางแต่ลินหันไปสบตาเธอใส่หน้าเบาๆแล้วถูกลากไปอย่างสงบ ภายในห้องขังเดี่ยวลินนั่งนิ่งอยู่ในความมืด ไม่มีเสียงไม่มีเพื่อนไม่มีแสงมีแค่เสียงหัวใจตัวเองกับความเงียบที่ลึกเหมือนบ่อนรก แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของเธอมันคือจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริง เธอหลับตาสูดลมหายใจแล้วพึมพำเบาๆว่า ฉันผ่านอะไรมาเยอะกว่านี้ ห้องขังเดี่ยวที่ลินถูกกักขังนั้นไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงสว่างมีเพียงแสงไฟนีออนที่กระพริบเป็นระยะระยะทำให้บรรยากาศดูมืดมิด และเย็นเยือกมากขึ้นทุกนาทีที่ผ่านไปเธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในโลกที่ไร้ความหวัง แต่ภายในใจลินกลับร้อนแรงกว่าไฟในเตาหลายครั้งที่เธอนั่งก้มหน้าน้ำตาเธอไหลออกมาอย่างเงียบๆไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เป็นน้ำตาของความโกรธแค้นความเจ็บปวดและความมุ่งมั่น ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ เสียงประตูเหล็กถูกเปิดขึ้นเธอรู้ทันทีว่าใครมามาเรนเองที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับท่าทางเย็นชาและดูถูก คิดว่าแค่ครั้งเดียวจะทำอะไรเธอได้เหรอ มาเรนพูดอย่างเยาะเย้ย ฉันจะทำให้เธอรู้สึกว่าสิทธิ์ที่คิดว่ามีมันไม่มีจริงในที่นี่ ลินเงยหน้าขึ้นมองมาเรนอย่างนิ่งสงบดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ท่านมาเรนฉันไม่เคยกลัวสิ่งที่พวกท่านทำกับฉันหรอก เธอพูดเสียงหนักแน่นและฉันจะไม่ปล่อยให้เด็กๆที่นี่ต้องทนกับความอยุติธรรมแบบนี้อีกต่อไป มาเรนหัวเราะอย่างรังเกียจ พูดเก่งนักงั้น รอฉันดูว่าเธอจะทนได้นานแค่ไหนในที่นี่ หลังจากมาเรนจากไปลินเริ่มวางแผนใช้เวลาหลายชั่วโมงฝึกฝนร่างกายฝึกสมาธิ และทำความเข้าใจความเป็นไปในเรือนจำเธอรู้ว่าไม่สามารถเอาชนะด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว ต้องใช้สมองและความชาญฉลาดด้วย วันผ่านไปยูมิและนักโทษคนอื่นๆ เริ่มส่งเสียงสนับสนุนลินแม้จะอยู่ในห้องขังเดี่ยว แต่เธอไม่เคยถูกลืม คืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูอย่างเบามากประตูถูกเปิดเล็กน้อย และเสียงแผ่วเบาก็เอ่ยออกมา ลินเราต้องการความช่วยเหลือของคุณ เสียงนั้นมาจากกลุ่มนักโทษที่เริ่มรวมตัวกันเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบภายในเรือนจำพวกเขาเชื่อมั่นในตัวลินและอยากให้เธอกลับมาเป็นผู้นำ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมฉัน ลินพูดในใจแต่เธอรู้ดีว่าการออกจากห้องขังเดี่ยวนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถูกจับตาอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามด้วยความมุ่งมั่นและกลยุทธ์ที่รอบคอบเธอเริ่มวางแผนการที่จะพลิกสถานการณ์นี้ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติภายในเรือนจำ ก่อนที่บทสรุปของเรื่องราวจะมาถึงมีเพียงอย่างเดียวที่แน่ใจได้ ลินจะไม่ยอมแพ้ คืนหนึ่งท่ามกลางความมืดของห้องขังเดี่ยวเสียงกระซิบและกุญแจปลดล็อกดังขึ้นอย่างเงียบๆลินรู้ทันทีว่าเวลาของเธอใกล้จะมาถึง ประตูเปิดออกช้าๆพร้อมกับกลุ่มนักโทษที่กล้าเสี่ยงเข้ามาช่วยเหลือนำโดยยูมิและนักโทษสาวอีกสองคนทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิวัติครั้งใหญ่ เราจะทำลายอำนาจของมาเรนและเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตนี้ให้สิ้นซากยูมิบอกด้วยเสียงมั่นใจ ลินพยักหน้ารับรู้ในใจว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พวกเขาเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังกวาดสายตาและวางแผนล่วงหน้าเดินผ่านห้องขังต่างๆเรียกกำลังใจจากนักโทษคนอื่นๆที่พร้อมลุกขึ้นสู้ด้วยกัน เสียงคำรามของกลุ่มนักโทษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคลื่นแห่งพลังที่ไม่อาจหยุดยั้ง เมื่อถึงเวลาสุดท้ายกลุ่มนักโทษบุกเข้าไปในห้องทำงานของมาเรนพบกับเจ้าหน้าที่ที่พยายามต้านทานแต่ก็ไม่สามารถหยุดพลังของความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ได้ ลินก้าวขึ้นมาเผชิญหน้ากับมาเรนอย่างไม่หวั่นไหวที่นี่ไม่มีที่สำหรับคนที่เอาเปรียบผู้อื่นอีกต่อไปเธอประกาศเสียงดัง มาเรนถูกบีบให้ล่าถอยจากอำนาจและในไม่ช้าข่าวการเปลี่ยนแปลงก็แพร่กระจายออกไปทั่วเรือนจำลินได้รับการยอมรับให้เป็นราชินีตัวแทนของความยุติธรรมและความเข้มแข็งกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงของผู้ถูกลืมและผู้ถูกกดขี่ ทุกคนรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้จบลงที่หมัดเดียว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์หลังจากลิน ได้รับตำแหน่งราชินีแห่งเรือนจำบรรยากาศ ในเรือนจำเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความกลัวถูกแทนที่ด้วยความเคารพความเงียบสงบ และความยุติธรรม เริ่มเข้ามาแทนที่ความรุนแรงและความอยุติธรรม ลินใช้ตำแหน่งนี้ไม่เพียงเพื่อความแข็งแกร่ง ส่วนตัวแต่เพื่อสร้างระบบที่เป็นธรรม และช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในความลำบาก เธอจัดตั้งกลุ่มช่วยเหลือ และสนับสนุนผู้ต้องขังที่ถูกเอาเปรียบและผลักดันให้นโยบายภายในเรือนจำเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ยูมิเติบโตขึ้นมากในฐานะผู้ช่วยของลินจากเด็กสาวหวาดกลัวกลายปลายเป็นผู้ยุ่นที่มีความกล้าหาญและมีความรับผิดชอบทำงานร่วมกับลินอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะมีเสียงต่อต้านจากเจ้าหน้าที่บางส่วน และผู้ที่ยังไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแต่ลินก็ไม่หวั่นไหวเธอยังคงยืนหยัดทำในสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้อง และไม่เคยลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง และผู้ที่เชื่อมั่นในเธอ วันหนึ่งมาเรนถูกย้ายออกจากเรือนจำไปยังสถานที่ที่ห่างไกล และไม่มีอำนาจอีกต่อไปเป็นการสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งการปกครองด้วยความกลัวและความรุนแรง ลินยืนอยู่หน้ากลุ่มนักโทษและเจ้าหน้าที่ที่เคารพรักเธอพูดด้วยเสียงมั่นคงและอ่อนโยน เราทุกคนสมควรได้รับความยุติธรรม และความเคารพไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เดินผ่านประตูนี้เข้ามาเราจะไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นอีกเราคือครอบครัวเดียวกัน เสียงปรบมือและความหวังใหม่ๆ ดังก้องในอากาศเป็นสัญญาณว่าแม้จะเริ่มจากหมัดเดียว แต่ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้